งัดยางของเราไม่คมนะคะ เราสามารถขูดที่หน้าของเราได้เลยนะ เห็นไหมคะ เหล็กงัดยางคู่นี้นะคะ ความยาว สิบหก นิ้วหรือ สี่สิบ เซนที่ผ่านมานะคะ เราขายกันอยู่ที่คู่ละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ หกร้อยห้าสิบ บาท เอาไหมทำไมเราถึงขาย หกร้อยห้าสิบ บาท มาฟังกันค่ะ เหล็กงัดยางนี่นะคะ ที่ผ่านมาเราขาย แปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันก็ขายดีอยู่แล้วนะคะ เราขายกันไปเนี่ย สองร้อย สามร้อย คู่แล้วนะคะ แต่ที่เรามาขาย หกร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เพราะว่าเราได้เหล็กมาในราคาที่ค่อนข้างถูกเลยนะคะ แต่มันไม่ใช่เหล็กตกเกรดนะคะ เป็นเหล็กโซโลอย่างดีเหมือนเดิมเลย เราดีลกับซัพพลายเออร์มาได้มาล็อตนึงค่ะ ล็อตเล็กๆนะคะ ไม่เยอะ เรามีกันอยู่แค่ สี่สิบแปด ชิ้น หรือ ยี่สิบสี่ คู่เท่านั้นนะคะ ที่ผ่านมานะคะ เราขายได้ดีมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเหล็กงัดยางของเราเนี่ย มันใช้ดีมากๆ การันตีได้โดยการที่กลับมาซื้อซ้ำกันถึง สาม รอบ แล้วผู้ที่กำลังเปิดร้านเขาก็สั่งซื้อกันมาชุดหนึ่งเนี่ย สี่อันบ้าง ห้า อันบ้างกันทั้งนั้นเลยนะคะ การันตีได้เลยว่ามันใช้ดีมากๆ มันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หนึ่ง อย่างที่บอกเราใช้เหล็กงัดยางที่เป็นของโซโล มาทำการ modify หัวทั้งสองหัวนะคะ แล้วเหล็กงัดยางของโซโลเนี่ยเขาค่อนข้างแข็ง เขาผลิตด้วยกรรมวิธีที่ได้มาตรฐานทุกคนรู้จักกันดีนะสอง เรา modify หัวให้ทั้งสองหัว เป็นหัวงอ เราจะเรียกว่าหัวงอกับหัวจิก สาม การใช้ความร้อนของเรา เราใช้ความร้อนในองศาที่พอดี ไม่ทำให้เหล็กกรอบ ไม่ทำให้แตก แล้วก็ไม่ทำให้อ่อน สี่ มันไม่ลื่น ไม่หลุด ไม่กินยางใน แล้วก็ไม่คมนะคะ เหล็กงัดยางของเราไม่คมนะคะ เราสามารถขูดที่หน้าของเราได้เลยนะ เห็นไหมคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเหล็กงัดยางของเราการันตีได้เลยนะคะ ว่ามันใช้ดีจริงๆค่ะ ด้วยการซื้อซ้ำ ซึ่งนี่คือเหล็กงัดยางนะคะ ไม่ใช่ขนมค่ะ แต่ซื้อซ้ำกันหนักมาก การันตีได้เลยว่าเหล็กงัดยางของเราใช้ดีใช้ทน แล้วก็ไม่ลื่นตอบโจทย์งานของทุกคน อย่าลืมเหล็กงัดยางของเรานะคะ จาก แปดร้อยห้าสิบ บาท เราขายกันอยู่ที่คู่ละ หกร้อยห้าสิบ บาท มีแค่ล็อตเล็กๆ ยี่สิบสี่ คู่เท่านั้น ใครสนใจทักมานะคะ ล็อตนี้ของเราเราไม่มีปลายทางนะคะ สาม วันเท่านั้น ยี่สิบสี่ คู่หมดแน่นอน อย่าลืมใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจรีบทักมานะคะล็อตนี้เนี่ยเรากำลังที่จะโมอยู่ เราโมกันได้อยู่หลายชิ้นแล้วนะคะล็อตนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาในการโมประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วัน ทุกคนที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ คุณต้องโอนเงินเข้ามาหาเรา ภายใน เจ็ด วันถึง สิบ วันเราจะส่งให้คุณได้แน่นอน โอเคนะคะ มีแค่ ยี่สิบสี่ คู่ หกร้อยห้าสิบ บาท สนใจทักมาค่ะ